เอาเหมียวมาเห็นไหม
นี่
หั่นย่างแซ่บอย่างเงี้ยตะดีเด้อ
แม่น
อืมแบบ
พี่ตัวบ่
บางวันละ
เหนียวเอาเลย ไอ้กินแล้วมันขิว
เอาเลย
นั่นนะ อืมคิวดีว่ะ
อย่าไป สัมผัสกลิ่นของมัน
<laughs> มันอยู่ว่าเสียบ
เออ
แต่บอลมันมีแบบโทรศัพท์ไอ้เอาจิ อืมแซ่บเลยพี่
คิว สูงว่าไหม
อืม
คำโอครับ
มีน้ำจิ้มไหม
เนื้อเนี่ยพี่
อืม
แม่นเนื้อเต็มๆเลย
ต้องน้ำจิ้มนะเอ็ด มันนี่มันไม่กินแน่เหรอค่าน้ำจิ้มอ่ะ
นั่นนะ
อิ่มแล้วพี่
อิ่มแล้ว
โอ้คืออิ่มแล้วเนี่ย
เออกินแล้ว คิวคนเดี๋ยว
เอ๊ะ
ฝากหนึ่งตอนนี้
อิหยัง
คิว
ยำผิดตอนชีวิตเปลี่ยน ตอนมันได้ใหม่ๆเหี่ยมๆยังไม่ยำเลยพี่
คิวเดี๋ยว
ต้องว่ากินน้ำมัน
อีหลีอะ
ไอ้กินเลยพี่
อืมไป สัมพันธ์ไปล้างปากล้างหยังดีๆเด้อเด้อตัวมันติดอีหลี
เออเมียแฟนผมดู
กินติดเลยเดี๋ยวเลย
อืม
ไม่เป็นผมลงไปล้างมือ
ไหนบอล
อืม
อืม
แดงแก้ไป
กินเพียงเลยวะ
ลูกปลายังแย่นออก
เข้าในป่า
กินมันคิวเลยวะ
เอาปิ๊บ เขาปิ๊บ